วิเคราะห์บอลวันนี้รายการกัลโช่เซเรียอา อิตาลี อินเตอร์มิลาน vs เอ็มโปลี วันที่ 1 เมษายน 2567 เวลาแข่งขัน 1:45 น.เรทราคาบอล อินเตอร์ต่อ 2 ลูก สนามแข่ง Stadio Giuseppe Meazza ผลการพบกันของทั้งสองทีม ในเกมล่าสุด อินเตอร์ชนะ 3 ครั้ง เอ็มโปลีชนะ 1 ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้ง ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม อินเตอร์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกม เอ็มโปลีชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกม ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านทัพ งูใหญ่ อินเตอร์มิลานภายใต้การทำทีมของซิโมเน่ อินซากิพวกเขาไม่แพ้มา 23 เกมติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บ ยังมีแต่หน้าเดิมๆ และยังต้องรอเช็คฟิตยานซองเมอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ที่เจ็บระหว่างรับใช้ทีมชาติ ถ้าไม่พร้อมลงสนามโอกาสจะตกเป็นของเอมิล อัลเดโรลงเฝ้าเสาแทน นอกจากนี้ยังมีข่าวดี เพราะจะได้ฟรานเชสโก อาเชบีที่เพิ่งพ้นข้อกล่าวหาเหยียดเชื้อชาติมาหมาดๆพร้อมลงบัญชาเกมรับ โดยการจัดทัพจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวางแกนหลักลงพร้อมกันทั้งนิโคโล บาเรลล่า เฮน ริก คิตายาและฮาคานชันฮาโนลูคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างมาคุตตูราม และลาตาโร มาติเนส ลงล่าตาข่ายร่วมกัน อินเตอร์มิลานใช้แผน 3-5-2 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม เอมิล อัลเดโร บองชาแมงปาวา ฟรานเชสโก อาเชบี อเลซานโดร บาโตนี มาเตโอ ดาเมียน นิโคโล บาเรลล่า ฮาคานชันฮาโนลู เฮนริก คิตายาน เฟเดริโก ดิมาโก มาคุตตูราม ลาตาโร มาติเนส มาดูทางฝั่งทีมเยือนเอมโปลี ทางฝั่งของผู้มาเยือนเอมโปลีภายใต้การทำทีมของดาวิเด นิโคล่าฟอร์มเริ่มแผ่ว แพ้มา 3 นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆ แถมยังเสียยูเซฟ มาเลที่ติดโทษแบน จากการสะสมใบเหลืองพอดีอีก ด้วยทำให้โอกาสจะตกเป็นของยาโคโป ฟาซินีที่พ้นโทษแบนพอดี จะได้ลงสนามแทน ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ 3-4-2-1 แนวรุกจะวางซิมอน ซูคอฟสกี้กับนิโคโล คัมเบียกี้คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอ็มบายเนียงลงบูในเกมนี้ เอ็มโปลีใช้แผน 3-4-2-1 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม เอเลีย คาปริเล่ บาตอต เบเรซินสกี้ เซบาสเตียน วาลูเคียวิก เซบาสเตียโน ลูเปโต เอมมานูเอล จิยาซี รัสวานมาริน ยาโคโป ฟาซินี จูเซปเป้ เปเซลล่า ซิมอน ซูคอฟสกี้ นิโคโล คัมเบียกี้ เอ็มบาย เนียง สรุปบทวิเคราะห์และทีเด็ดคู่นี้ เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานพวกเขามีฟอร์มการเล่นในบ้านที่โหดเอามากๆ เพราะไม่แพ้มา 11 เกมติดต่อกันบ่งบอกชัดเจนว่าฟอร์มของพวกเขานั้นโหดเอามากๆ ทางฝั่งของทีมเยือนเอมโปลีผลงานย่ำแย่ขาดความสม่ำเสมอทำให้ตอนนี้หล่นไปอยู่ในโซนท้ายตารางแล้ว เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะอินเตอร์นั้นแข็งแกร่งมากกว่าเกมรุกก็เฉียบคมโดยเฉพาะเลาตาโร มาติเนส ที่อันตรายมากๆ นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นหลายรายที่สามารถหมุนเวียนกันขึ้นมายิงประตูได้หลายคนแมตช์นี้เชื่อว่ามี 2 ลูกแน่ หงส์แต่ลูกที่ 3 ต้องไปรอลุ้นกันในเกมครับว่าจะมาตามนัดหรือไม่ ฟันธงอินเตอร์มิลานชนะแน่ ฟันธงสกอร์อินเตอร์มิลานชนะแบบถล่มทลาย 4-1 ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบุก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะ ไม่มีเซียน หน้าม้า เลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยว มีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวัน รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ